แนะนำบทอัดุคอนบทอัดุคอนเป็นบทมักกิยะมีห้าสิบเก้าองค์การที่กล่าวถึงเป้าหมายต่างๆของบทมักกิยะคือการให้เอกภาพสารและการฟื้นถืนจีพเพื่อความมั่นคงแก่หลักอะกีดะและให้หลักการอิมานมีความหนักแน่นบทนี้ได้เริ่มด้วยการกล่าวถึงการปฏิหารซึ่งจะคงเหลืออยู่จนกระทั่งอัลลอฮฺ จะทรงให้แผ่นดินและทุกสิ่งที่อยู่บนแผ่นดินรับช่วงต่อไปและพวกเขาย่อมจะกลับไปหาพระองค์วันนี้ได้กล่าวถึงการที่อลัลลอฮ์ทรงประทานอัลกุรอานล,ลงมาในคืนอันจำเริญคือคืนอัลกอดัดและได้ชี้แจงถึงความมีเกียรติของคืนอันยิ่งใหญ่นั้นซึ่งกิจการของมนุษย์ได้ถูกจำแนกและได้ถูกจัดเตรียมไว้ในคืนนั้น เพื่อประทานคำพีฉบับสุดท้ายแก่ท่านนาบีมุฮัมมัดส,สลลลอหุนวสสลมัมซึ่งเป็นรอซูลคนสุดท้ายบทนี้ได้กล่าวถึงท่าทีของพวกบูชาเจเวตที่มีต่ออัลกุรอานนี้และว่าพวกเขาอยู่ในการสงสัยและแคลงใจต่อเรื่องของอัลกุรอานทั้งๆท,ท,ที่มีความกระจ่างแจ้งของมด,ดาองค์การและหลักฐานอันชัดเจน และบทนี้ได้กล่าวเตือนพวกเขาถึงการลงโทษอันหนักหน่วงบทนี้ได้กล่าวถึงฟิร์ลและสิ่งที่ได้ประสบกับพวกเขาคือการลงโทษและสัญญาร้ายนโดโดยการฝ่าฝืนและการกระทำอาชญากรรมและร่องรอยต่างๆซึ่งพวกเขาได้ทิ้งเอาไว้หลังจากความหายนะได้ประสบแก่พวกเขาเช่นพระราชวังคฤหาสน์สวนดอกไม้สวนสาธารณะแม่น้ำลำธาร และจากการรับช่วงมรดกจากวงวานอิสราเอลอีกทั้งสิ่งที่ได้เกิดกับพวกเขาเช่นการวิ่งหนีเพราะความกลัวและการพ่ายแพ้อย่างยับเยินอันเนื่องมาจากการฝ่าฝืนการทรยศของพวกเขาต่อข้อใช้ข้อห้ามของอัลลอฮ์นั่นเองบทนี้ได้กล่าวถึงพวกมุชริกีนชาวกุเรสและการปฏิเสธของพวกเขาต่อการฟื้นคืนชีพและการชุมนุมในวันเกียรมา อีกทั้งการไม่เชื่อว่าจะมีชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งดังนั้นพวกเขาจึงปฏิเสธท่านรอดซูลบทได้ชี้แจงว่าบรรดาผู้ปฏิเสธเหล่านั้นไม่ใช่ผู้ที่มีเกียรติยิ่งไปกว่าชนชาติในอดีตซึ่งเป็นผู้ฝ่าฝืนและว่าแนวทางของอัลลอฮ์นั้นจะไม่เปลี่ยนแปลงการทำลายล้างกลุ่มชนที่ฝ่าฝืนผู้กระทำผิดแต่อย่างใด บทนี้ได้จบลงด้วยการที่แจงถึงชะตากรรมของคนดีและชะตากรรมของคนชั่วการรวมเข้าด้วยกันร,ระหว่างการจูงใจและการขู่การแจ้งข่าวดีและการแจ้งข่าวร้ายบทอัดดูคอนถูกขนานนามเช่นนี้เพราะอัลลอฮ์ทรงทําให้เป็นสัญญาณเพื่อขู่พวกปฏิเสธโดยที่พวกเขาประสบกับความแห้งแล้งและการอดอยากอันเนื่งมาจากการปฏิเสธของพวกเขา ต่อท่านรอสุรุลสสล์สลลลอฮุอะลวะสลลัมแล,ล้วลอได้ส่งไอหมอกลงมาปกคลุมพวกเขาจกนกระทั่งพวกเขาเกือบจะได้รับความพินาศต่อมาพระองค์ส่งให้พวกเขารอดพ้นท้งนี้เพราะด้วยความสิริมงคลแห่งการขอพรของท่านนาบีสลลลอฮุอะลัวะสัลล,ล,ล,ลัมด้วยพระนามของลอผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ ฮามีม و ا ل บนฮามีมขอสาบานด้วยคำพี่อันชัดแจ้งอินน a น a l n a h u في ل ي ل ม م ب ا ر ك าคุนแท้จริงเราได้ประทานอัลกุรอานล,ลงมาในคืนอันจำเริญ แท้จริงเราเป็นผู้ตักเตือนในคืนนั้นทุกๆก,กิจการที่สำคัญถูกจำแนกไว้แล้วโดยเป็นบัญชามาจากเราแท้จริงเราเป็นผู้ส่งศาสนาทูตมา เป็นความเมตตาจากพระผู้อภิบาลของเจ้าแท้จริงพระองค์ทรงเป็นผู้ทรงได้ยินผู้ทรงรอบรู้ร م م พระผู้อภิบาลแห่งบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดิน และสิ่งที่อยู่ระหว่างทั้งสองหากพวกเจ้าเป็นผู้เชื่อมั่นไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์ผู้ทรงให้เป็นและผู้ทรงให้ตาย พระผู้อภิบาลของพวกเจ้าและพระผู้อภิบาลของบรรพบุรุษของพวกเจ้าในสมัยก่อนๆแต่ถ้าว่าพวกเขากังวลอยู่ในการสงสัยด,ดังนั้นเจ้าจงคอยเฝ้าดูในวันที่ชั้นฟ้าและนำไอหมอกออกมาซึ่งจะเห็นได้ชัดเจน นนาาซึ่งจะครอบคลุมผู้คนนี่คือการลงโทษอันเจ็บปวด,บบดนนพวกเขาจะกล่าวว่าโอ้พระผู้อภิบาลของเราได้ทรงปลดเปลื้องการลงโทษนี้ให้พ้นจากเราด้วยเถิดแท้จริงพวกเราเป็นผู้ศรัทธา ข้อตักเตือนนั้นจะเป็นผลแก่พวกเขาได้อย่างไรทั้งๆที่ได้มีรอซูลผู้ชี้แจงอย่างแจ้งชัดมาอย่างพวกเขาแล้วแล้วพวกเขาก็ผินหลังออกไปจากเขาและพวกเขากล่าวว่าเขามุฮัมมัด เป็นบ้าที่เคยได้รับการเสียมสอนแน่นอนเราจะปลดเปลื้องการลงโทษนั้นให้พ้นไปจากพวกเจ้าชั่วขณะหนึ่งและพวกเขาจะกลับไปสู่สภาพเดิมนู วันที่จะปราบพวกเขาอย่างจริงจังแน่นอนเราเป็นผู้ตอบแทนอย่างสาสมและโดยแน่นอนเราได้ทดสอบกลุ่มชนของฟิร์อาก่อนหน้าพวกเขาและได้มีรอซูลมูซาผู้มีเกียรติมาอย่างพวกเขาอออ โดยกล่าวว่าจงมอบปวงเบาของอัลลอฮ์ให้แก่ฉันแท้จริงฉันคือรอซูลผู้ซื่อสัตย์สำหรับพวกท่านและพวกเจ้าอย่าทำตนเหนืออัลลอฮ์แท้จริงฉันได้มาหาพวกท่านด้วยหลักฐานอันชัดแจ้ง วอบบบร่าและแท้จริงฉันขอความคุ้มครองต่อพระผู้อภิบาลของฉันและพระผู้อภิบาลของเจ้าไม่ได้ให้พวกเจ้าทำร้ายฉันได้และถ้าพวกเจ้าไม่เชื่อฉันก็จงถอยห่างออกไปจากฉัน ا أ และเขาวิงวอนขอต่อพระผู้อภิบาลของเขาว่าชนเหล่านี้เป็นกลุ่มชนผู้กระทำผิด ดังนั้นเจ้าจงเดินทางในเวลากลางคืนพร้อมด้วยปวงบ่าวของข้าเพราะพวกเจ้าจะถูกติดตามอย่างแน่นอนและจงปล่อยทะเลให้สงบนิ่งเหมือนเดิมเพราะแท้จริงพวกเขาเป็นไพร่พลที่ถูกให้จมน้ำตายากี่มากน้อยแล้วที่พวกเขาได้ทิ้งสวน อันหลากหลายและนามุูหลายแหง่งและเลือกสวนไร่นาและอาคารระหโหฐานอันมีเกียรติและความสะดวกสบายที่พวกเขาร่าเริงเช่นนั้นแหละเราได้หมู่ชนอื่นรับมรดกครอบครองมัน فما بكت عليهم السماء والارض وما كانوا منظرين لا جن فالا فندين ميداي رام هاي برا سيا داي فوق هاو لا فوق هاو جا ما داي ولقد نجينا بني اسرائيل من العذاب المهين من فرعون انه كان عاليا และโดยแน่นอนเราได้วงวานของอิสราเอลรอดพ้นจากการลงโทษที่น่าอดสูจากฟิรเราวท้จริงเขาเป็นผู้โอหังจากบรรดาผู้ฝ่าฝืน แต่โดยแน่นอนเราได้เลือกพวกเขาเหนือประชาชาติทั้งหลายในยุคนั้นเนื่องด้วยความรอบรู้ของเขาและเราได้ประทานสัญญาณต่างๆแก่พวกเขาซึ่งในนั้นมีข้อดทดสอบอย่างชัดแจง้งอิถ้าจริงชนเหล่านั้นแน่นอนพวกเขาจะกล่าวว่า มันเป็นเพียงความตายครั้งแรกของเราและเราจะไม่ถูกให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกดังนั้นจงนำบรรพบุรุษของเรากลับมาอีกสิหากพวกเจ้าเป็นผู้พูดจริง พวกเขากุฟฟารมักกะดีกว่าหรือหมู่ชนแห่งตุบบะชาวสบะแห่งเยเมยนและบรรดาหมู่ชนก่อนหน้าพวกเขานั้นเราได้ทำลายล้างพวกเขาเพราะพวกเขาเป็นผู้กระทำความผิดววล และเราไม่ได้สร้างบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินและสิ่งที่อยู่ระหว่างทั้งสองอย่างเปล่าประโยชน์เราไม่ได้สร้างทั้งสองดังกล่าวนั้นเพื่ออื่นใดนอกจากเพื่อความจริงแต่ว่าพวกเขาส่วนมากไม่รู้อินนะยมลฟัลิมีกาทุ ถ้าจริงวันแห่งการตัดสินนั้นเป็นเวลาที่ถูกกำหนดไว้สำหรับพวกเขาทั้งหมดว,ม م م ว,วันที่ญาติสนิทจะไม่อำนวยประโยชน์อันใดให้แก่ญาติสนิทอีกคนหนึ่งได้และพวกเขาเองก็จะไม่ได้รับความช่วยเหลืาาลลอ เว้นแต่ผู้ที่อัลลอฮ์ทรงเมตตาถ้าจริงพระองค์เป็นผู้ทรงเดชานุภาพผู้ทรงเมตตาเสมอแท้จริงต้นซักกุจะเป็นอาหารของผู้ที่กระทำบาปเช่นทองแดงที่ถูกหลอมเดือดมันจะเดือดอยู่ในทอง เช่นการเดือดพลานของน้ำร้อนออม,มีเสียงกล่าวแกยามเฝ้านรกว่าจงจับเขาไปและลากเขาสู่กองไฟที่ลุกโชน,มมนลแล้วจงราดน้ำเดือดบนหัวของพวกเขาเป็นการลงโทษ จงลิ้มรสการลงโทษเอถอดแท้จริงเจ้าเคยพูดว่าเป็นผู้มีอำนาจผู้มีเกียรติแท้จริงนี่คือสิ่งที่พวกเจ้าเคยสงสัย แท้จริงบรรดาผู้ยำเกรงจะอยู่ในสถานอันที่สงบปลอดภยัยทำกลางสวนสวรรค์อันหลากหลายมีตาน้ำหลายแห่งวพวกเขาจะสวมเครื่องนุ่งห่มที่ทำด้วยผ้าไหมละเอียด ผ้าไหมหยาบนั่งหันหน้าเข้าหากันเช่นนั้นแหละเราจะให้พวกเขามีคู่ครองเป็นหญิงสาววัยรุ่นมีดวงตาสวยงามพวกเขาจะเรียกร้องอผลไม้ทุกชนิดที่อยู่ในสวนสวรรค์นั้นอย่างง่ายได้ ในสวนสวรรค์น,นั้นพวกเขาจะไม่ได้ลิมรสแห่งความตายนอกจากความตายครั้งแรกในโลกดุนยาและพระองค์จะทรงคุ้มครองพวกเขาให้พ้นจากการลงโทษแห่งไฟนรกทดลัม,มร,รบบ์คัิก์ุล โดยเป็นความโปรดปรานจากพระผู้อภิบาลของเจ้านั่นคือความสำเร็จอันใหญ่หลวงแท้จริงเราได้ทำให้อัลกุรอานเป็นที่ง่ายดายเป็นภาษาของเจ้าเพื่อพวกเขาจะได้ไขคค้วญ ฉะนั้นจงคอยดูเถิดแท้จริงพวกเขาก็จะเป็นผู้คอยดูเช่นกัน